ไปดูกันครับ น้องก้าวจะไปดูไหนแล้วมีศาลสมเด็จพระนเรศวรด้วยนะครับชอบไก่ ไปอย่าไปจับนะลูกนะดูได้
เข้ามา
โอ้นู่นนู่นนู่น
น้องก้าวมาหาแม่ฝั่งนี้
ลูกก๊อตกำลังมองหาแผงพระนะครับ ศาลสมเด็จพระนเรศวรเหรอลูก
โอ้เก้าเก้า
ว้า
ใช่ผีเป็ดไหมน่ะใช่ปีต้นตาล
ว น้องก๊อตกำลังหาของขลังนะครับ
อู้ ใจว่าอย่างสมใจ
โอ้เนี่ยมุมนี้นะ มุมนี้มุมนี้มุมนี้ โอ้ องค์ใหญ่มาก ไปลูกไป
แม่ตรงนั้น
น้องก้าวจะไปดูแล้วครับ
พ่อตอกเดียวตรงนั้นใช่ไหมที่ผมชอบ
อะไร ใช่นี่แผงพระ
อยากเช่า
เออเดี๋ยวค่อยมาเช่าเดี๋ยวค่อยมาเอา มีอะไรบ้างน้องก้าวพูดให้ฟังสิครับมีอะไรบ้าง
เห็นเสียงพานเหรอ
มีอะไร
เห็นเสียงพานแล้ว
อืม
เห็นไม่ได้นะ เขาแก่นะน่ะ
มีอะไร
เขาฤาษี
มีอะไรบ้างโอ้โห ก้าวมีอะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย
กันชูชก
กันชูชกเหรอ
ชูชก ชูชก
อันนี้เขาทำอะไรเขาถืออะไรเนี่ย
การบนประเวศ
โอ้มีม้าด้วย
อ๋อมา การพานกัน
มาไหนไหนไหนหนูเคยดูตรงไหนในคลิปไปดูดิ
นี่เดี๋ยวเราต้อง
ไหนเนี่ยไปดูดิดูนี่เหรอ
โอ้มีห้องหนุมาน
อือไหนเห็นเห็นผีเสื้อสมุทรหรือยัง
ช่วยหมด
ไหนผีเสื้อสมุทรอยู่ไหน
กันมะพร้าว
ไปดูดิไปดูผีเสื้อสมุทรสิ
ไปดูซิ
ไปดูสิ
โอ้อันนี้อันนี้ผีเสื้อสมุทรเนี่ยพระอภัยมณี
นี่ฮะ
อันนี้พระอภัยมณี
โอ้ นะครับนางยักษ์ครับผีเสื้อสมุทร
ว่าจะมันผี
ตำนานผีเหรอ
เก่งมากเก่งมาก
หนึ่งแม็กขึ้นอีกหน่อยสิ
จะมาผี
อืม
ตำนานผี
ตำนานอะไรนะ ผีอะไรเนี่ยนางวันทองเหรอ
นางวันทอง
โอ้โห
มีนางคน
โอ้โห
นี่ไงสมเด็จพระนเรศวร
ใช่สมเด็จพระนเรศวรทำยุทธหัตถีเนี่ย
ตัดคอ
ตัดคอเลยเนี่ย เนี่ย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 
ไฮไลท์จะอยู่นู่น
ไป
ของเราก็จะอยู่ผีเป็ด
เออไปไปดู อันนี้นายทองดาบกับนายทองแก้ว โอ้ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปดูเลย
มีทางท้าวเวสสุวรรณก็มี
ไหนเออไปดูเลย
ปลาแซลมอน
เออมีปลาด้วย กำลังเดินไปดูแล้วครับ มานี่มา ครับมีพุทราด้วย ระวังมอเตอร์ไซค์นะครับ อืม มีผักด้วย โอ้หอมกาแฟหอมกาแฟ
โอ้น้อง
โอ้
โอ้เจอเป็ดแล้วจ้าแม่กันเยี่ยม
มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยเหรอ เดี๋ยวค่อยมาดู
ไม่เจอแม่
อันนี้ผ้าอะไรเนี่ยก้าผ้าอะไร ก้าก้านี่ผ้าอะไรเนี่ย ผ้าอะไร พระพระศรีวลี
ก้าใช่ไหมใช่ไหมหนูก็มีเหมือนกันนะพระศรีวลีครับ
เจอแล้วเจอแล้วน้องก้าวเจอแล้วน้องก้าวเจออะไร
เดี๋ยวเรายิ้มแน่ไปบาปไปนอนห้ามสัก
ว้าว
ป้า
อะไรท่านอะไรเนี่ย
ท่านยมพบาล
โอ้
ยมบาล
อืม
ใช่
ใช่เหรอ
มาจับแขนแม่
ไปดูดิไปดูดิมีกระทะอะไรเนี่ย โอ้โห น้องน้องก้าวไปลอดขาสิ ครับ เฮ้ย มีหัวเป็นสัตว์ด้วยเหรอลูกไหนหัวเป็นสัตว์อยู่ไหน นี่เหรอมีหัวเป็นสัตว์ด้วยนะครับ อืม รอดขาเป็ดดิไปเดินลอดดิเดินลอดดิไปไปไปส่องดูหำเป็ดดิ เห็นหำเป็ดไหม โอ้ยตัวใหญ่มาก
พ่อมาว่าขาเป็ด
เรามาลอดขาเป็ดนะแม่ถือให้หน่อยเดี๋ยวพ่อไปลอดขาเป็ดกัน
ให้พี่พลอยถือก็ได้ปะ
อ่ะพลอยถือถือกล้องให้ลุงหน่อย ไปดูหำเป็ดกัน
โอ้โอ้
ดูหำเป็ด ไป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 ดูดิ
ไปดูตัวนู้นสิลูก
ไม่กล้าเนี่ยกลัว
เดี๋ยวไม่กล้าก็ไม่เป็นไรให้พี่พลอยละขึ้นไปตรงนี้
สมบัติอื่นเหรอไหนสมบัติอื่น
อันไหนอันไหน
อันนี้เมื่อเมื่อบาปชอบทรมานสัตว์ใช่ไหม เมื่อเมื่อเป็นมนุษย์ชอบทรมานสัตว์ใช่ไหม
หัวเป็นอย่างนี้เหรอ
อืม
ฮะ คนอะไรอ่ะทรมานกุ้ง
ไหน ผ้ากุ้งเหรอ
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ย เออน่ากลัว
ผ้าหอย
น่ากลัวจังเลยไปดูต้นงิ้วไหม
ไปค่ะ
ไปดูต้นงิ้วพี่พลอยพี่พลอยไปดูไปดูต้นงิ้วกัน น่ากลัวน่ากลัวนี่เป็นรูปเป็นหัวเป็นนกเลย
ว่าเป็นสมบัติ
อ๋ออันนี้เหรอสมบัติมาเหรอ
สมบัติ มาเป็นสมบัติ
ผู้อื่น
เป็นสมบัติของผู้อื่น ว้าว พลอยต้นยังไงต้นทุเรียนบ่
ทุเรียนมีหนาม
ทุเรียนไม่หนาม
อันนี้
บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบตีพ่อตีแม่เก้าเนี่ย
ระวังนะเก้า
มาแม่แม่
โอ
ท่านจบทุกมา
้
สวดเพิ่มนะถ้าวันจะมีชนะรอบบุตรได้เกิดมาแล้ว
เออ
ฮ่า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 
อืม
คือพระมาลัยไงเทศนาโปรดสัตว์นรกให้ไปผุดไปเกิดพระมาลัยอันนี้ต้นอะไรครับ
ไม่มี
โอ้ยมันหนามแหลมไหม
มีหมานรก
มีหมากัดด้วย
เขาเรียกว่า
มีหอกหอกด้วยมีหอกด้วยใช่ไหม
เขาเรียกว่าหมานรก
หมาแล้วมีหอกด้วยโอ้น่ากลัวน่ากลัวไหม น่ากลัวไหม เอาไปเดินไปไปดูฝั่งไหนอีก
ฝั่งนี้อ่ะไปฝั่งนี้ก่อน
ไปไปไปสวรรค์ไป
ไปเมืองสวรรค์ไปสวรรค์
ไปดูสวรรค์นี่ไป
อันนี้อันนี้คือมีครูหรือเปล่าไม่รู้
ไปดูสิไปดูนี่ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ชอบอะไรเนี่ยชอบคบชู้ว้าวยิ่งยาว
ยิงยาวมาก
ยิ่งยาวเลยพี่พลอยยิ่งยาวเลย
ไม่ชมพู
ไม่ต้องกลัวอันนี้อะไรเนี่ยบาปเมื่อเป็นมนุษย์ติดกัญชายาม้าสิ่งเสพติดเนี่ยโอ้โหเห็นไหมเนี่ยเมื่อเป็นมนุษย์
ไม่ต้องกลัว
อันนี้อะไร ชอบด่า พลอยชอบด่า
ฮะ
ชอบด่า
โอ้
ไม่ต้องกลัว
รู้ไหมพ่อ ถ้ามีเปรตอ่ะจะมี
อืมไม่ต้องกลัวอ่ะไปเลยไปแล้ว
ดูมาดู
ฝนกระตกเนาะโอ้
ฝนตกฝนตกนะครับ นะครับบรรยากาศที่วัดม่วงนะครับผมอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองวันนี้พาด้านของครอบครัวนะครับมานะครับ
มาดูแบบ
อ่า อ่าเราจะกลับแล้วนะครับอีกหน่อยเราจะกลับแล้วคนเริ่มเยอะแล้วนะครับ
เราได้ดูแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ฮะ
ไปดูอีกใช่ไหมคะ
ตรงไปทางฝั่งนู้นครับ
โอ้โหนี่ไง
แล้วก็จะกลับเลย
นี่ไงโยมพบาลอ่ะ
ท่านอะไรเนี่ยก็
ที่เขียนที่เขียนที่นี่ที่เขียน
ว้าว
ที่เขียนที่เขียนตาบาปของเรา
เขียนตาบาปเขียนเขียนตาบาปใช่ไหม
ตาบาปที่เราทำเนี่ย
ไป
ไปไปหนูเดินไปตรง
เร็วไป เร็ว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  ก้าวก้าวทำบุญลงศพไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ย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  บริจาคลงศพอ่ะ เออหนูบอกว่าอยากบริจาคลงศพใช่ไหมเอาตังค์ให้
ทางการให้กับผู้มากเลย
น่ะทำบุญทำ
เดี๋ยวแต่ว่าดูดูก่อนว่ามันหยอดได้ไหมไม่ต้องดู
หยอดหยอดเลยเนี่ยหยอดเลยครับหยอดตรงนี้เลย
ไหนหยอดตรงไหน
เออ
มันไม่มีที่หยอดนะ
หยอดตรงนี้นะครับโอ้ไม่มีที่หยอดไม่มีที่หยอดไม่มีที่หยอดครับ
ต้องต้องไปทำตรงนู้นตรงนู้นนะคะที่เดียว
โอ้ทำตรงนู้นนะเออไปไป